มีคนที่รู้จักมาถามหมอว่า อาจารย์หมอ อาจารย์ก็มีเวลามีเงิน แล้วทำไมอาจารย์ยังปล่อยให้เข่าเป็นแบบนี้ ก็ตั้งแต่ตอนอายุเริ่มมากขึ้น ก็ข้อเข่าก็เริ่มเสื่อม โดยที่ว่าเดินไม่สะดวกและสำคัญที่สุดคือตอนขึ้นบันไดเนี่ยถึงขั้นจะต้องโหนขึ้น เวลาเดินที่สโลปลงมาเนี่ยก็ต้องเดินถอยหลัง แม้กระทั่งขั้นเตี้ยๆอย่างนี้เนี่ยฟุตบาทเตี้ยๆเวลาขึ้นเนี่ยก็ต้องมีคนดึงขึ้นเลยรู้ว่าเข่าตัวเองอ่ะเสื่อมมาก มีอยู่ครั้งหนึ่งมีคนที่รู้จักมาถามหมอว่า อาจารย์หมอ อาจารย์ก็มีเวลามีเงิน แล้วทำไมอาจารย์ยังปล่อยให้เข่าเป็นแบบนี้ หมอก็เลยบอกเขาว่า เนื่องจากก็ยังเลือก 1 โรงพยาบาล 2 เครื่องมือคือข้อเข่าเทียม มัน work ยังแล้วจะทำที่ไหนดีที่จะสะดวกสำหรับเรา ก็ในที่สุดถึงเวลาทำให้ตัวเองสบายขึ้น ก็โรงพยาบาลพิษณุเวชก็เริ่มมีทำการเปลี่ยนเข่า แล้วหัวเข่าก็ข้อเข่าเทียมก็โอเค ทีมพยาบาลกับกายภาพบำบัดก็น่าจะช่วยเราได้ดี ก็เลยตัดสินใจผ่าที่โรงพยาบาลพิษณุเวชครั้งแรกก็ผ่าเข่าขวาตอนเดือนพฤศจิกาปี 56 ครั้งที่2ก็ผ่าข้างซ้ายเดือนมีนา 57 หลังจากผ่าแล้วเนี่ยอาการก็ดีขึ้น เราเองสามารถที่จะเดินเหินได้แทนที่จะต้องเดินด้วยวีลแชร์ ก็หลังจากที่ผ่าแล้วเนี่ยไปเดินเที่ยวที่ไหนก็สบายได้ไปเที่ยวลุยหิมะไปเดินน้ำแข็งเราก็เดินได้ พยายามที่จะบอกคนที่เรารู้จักไอ้เรื่องผ่าเข่าเนี่ยไม่ต้องกลัวนะ คือทางโรงพยาบาลทางหมอเนี่ยเขาก็ไม่ให้เราเจ็บอ่ะ คือไม่ได้ดมยาใช้บล็อกหลัง แต่เราก็ไม่เจ็บ พอรุ่งขึ้นเขาก็พยายามจะให้เราฝึกเดิน เขาก็มีกายภาพมาประคบน้ำแข็ง เพราะว่ามันอาจจะบวมบ้าง ก็ไม่กี่วันอ่ะก็เราก็สามารถขึ้นมาเดินได้ ซึ่งเปลี่ยนชีวิตเราไปเยอะมาก คนที่หมออยากจะ refer ถึงคนที่ทำงานที่บ้านยายสุ
ตอนที่ยังไม่ได้ผ่าเนี่ยมันทรมานมากยายอ่ะเวลาจะขึ้นเตียงนอนเนี่ยโอ้ลำบากยายอ่ะตอนแรกยายไม่กล้ายายกลัวยายก็กลัวยายเดินไม่ได้พอคุณหมอแนะนำว่าผ่าเลยอะไรอย่างเงี้ยยายก็เลยตัดสินใจเลยเพราะว่ามันทรมานตอนนี้ไม่มีอาการปวด เข่าไม่มีอาการปวดเลย เดินคล่องทำสวนปลูกผัก กับคุณหมอ เอาขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณหมอ <laughs> ครอบครัวคุณหมอ <laughs> น้องๆทุกคนนะคะที่คอยดูแลยาย
ก็หลังจากยายสุเปลี่ยนเข่าแล้วเนี่ยก็ไม่เคยได้ยินยายสุบ่นอีกเลยว่าปวดเข่านะฮะก็เลยอยากจะชักชวนให้คนที่มีอาการของเข่าเสื่อมเนี่ยไม่ต้องกลัวเจ็บ นะคะเดี๋ยวนี้ข้อเข่าเทียมดีมาก สามารถอยู่ได้หลายปี นี่ก็อยู่มา10 ปีแล้ว ท่านที่มีอาการของเข่าเสื่อมเนี่ยรีบตัดสินใจเพื่อให้ชีวิตตัวเองไปกับลูกๆได้เป็นความสุขของเราอย่ามัวแต่กลัวนี่กลัวนู่นแล้วก็ไม่กล้าไปทำนะคะ